สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะซึ่ง map Fisch เนี่ยก็มีอัปเดตเล็กๆเข้ามาท่านผู้ชมซึ่งเป็นอัปเดตเกี่ยวกับรองเท้านะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันมีไข่ด้วยนะแต่ว่าไข่เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมเอารองเท้าก่อนตอนนี้ <laughs> คือรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าที่จะช่วยให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมสามารถวิ่งได้เร็วมากๆนี่เลยนี่คือผมในปัจจุบันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำการถอดรองเท้าออกมันก็จะอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมนี่มันก็จะประมาณนี้ฮะ นี่คือวิ่งแบบปกติที่ไม่มีรองเท้านะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรองเท้าเมื่อไหร่ นี่ คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีในส่วนของไข่ด้วยอันนี้คือคนขายไข่นะแต่ว่าไข่เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมสำหรับวิธีในการเอารองเท้านะฮะคือเราเนี่ยจะต้องไปรับ quest จากด็อกเตอร์ก่อนท่านผู้ชมคือด็อกเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่สิ่งก่อสร้างนั่นเองนะฮะคือเดี๋ยวผมพาไปแล้วกันสำหรับใครที่ไม่รู้นะท่านผู้ชม คือจุดเอา quest เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะโรซิลิสเบย์เลยนะท่านผู้ชมโอเคเกาะโรซิลิสเบย์อยู่ทางไหนจุดเอา quest เนี่ยก็จะมาทางนี้นะฮะซึ่งจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ข้างๆกับเกาะโรซิลิสเบย์ท่านผู้ชมนี่เลยน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะนี่ๆๆๆผมเจอแล้วฮะ คือให้เราเนี่ยขึ้นไปด้านบนนั่นเองท่านผู้ชม ขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อที่จะไปรับ quest นั่นเองนะฮะคือเมื่อเราเนี่ยขึ้นมาแล้วมันก็จะมีจุดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ท่านผู้ชมคือเป็นจุดวิจัยอะไรสักอย่างของด็อกเตอร์นั่นเองนะฮะเมื่อเราเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเดินไปหาด็อกเตอร์ท่านผู้ชมนี่เลย ด็อกเตอร์คนนี้นะฮะเขาก็จะให้ในส่วนของ quest มากับเรานั่นเองคือเขาให้เราเนี่ยไปตกในส่วนของรองเท้าแล้วก็เชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็ Speed Claw นั่นเองท่านผู้ชมเป็น3ชิ้นนะคือของทั้ง3ชิ้นนี้เนี่ยหาที่ไหนบ้างคือหาที่เกาะแรกท่านผู้ชมเกาะแรกเนี่ยผมไปตกที่เกาะซันสโตนนะฮะซึ่งเกาะนี้เลยนี่คือเกาะซันสโตนท่านผู้ชมส่วนเกาะที่2เนี่ยก็จะเป็นเกาะมัสโกฟนะฮะคือเกาะเห็ดนั่นเองส่วนเกาะที่3เนี่ยมันจะไม่ใช่เกาะท่านผู้ชมแต่ว่าให้เราเนี่ยตกกลางทะเลท่านผู้ชมก็คือ ocean นั่นเองนะฮะคือเมื่อเราตกได้ทั้ง3ชิ้นแล้วเนี่ยให้เรามากลับมาหาด็อกเตอร์และเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของรองเท้าชิ้นนี้นั่นเองท่านผู้ชม คือเดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่รู้นะเดี๋ยว <laughs> ผมพาไปดูนะฮะว่าของผมเนี่ยตกแต่ละจุดเนี่ยตกที่ไหนบ้าง สำหรับที่เกาะซันสโตนนะฮะจุดที่ผมตกเนี่ยก็จะเป็นใกล้ๆกับคนให้ quest เลยท่านผู้ชมน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้หรือเปล่า นี่เลยท่านผู้ชมจุดที่ผมตกเกาะแรกนะฮะคือเกาะซันสโตนนั่นเองคือจุดนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Speed Claw นะฮะคือให้เราเนี่ยตกจุดนี้ไปเลยท่านผู้ชมสำหรับของเนี่ยของมันจะเป็นระดับ Secret นะฮะซึ่งตกยากมาก <laughs> กว่าจะได้เนี่ยก็คือน่าจะนานนะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเลยฮะส่วนเกาะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะมัสโกฟนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งเกาะมัสโกฟเนี่ยจุดที่ผมตกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกลางแม่น้ำนะเดี๋ยวผมเนี่ยพาท่านผู้ชมไปดูฮะสำหรับที่เกาะมัสโกฟเนี่ยจุดที่ผมตกเนี่ยก็จะเป็นจุดตรงนี้เลยท่านผู้ชมคือตรงกลางเลยนะฮะคือตกไปได้เลยนั่นเองคือก็ต้องลุ้นเอานะว่าดวงของเราเนี่ยมันจะออกหรือเปล่าท่านผู้ชมคือมันออกยากมากนะฮะคือแบบว่าผมเนี่ยแบบว่าตกไม่ได้เลยนะแต่ว่ามีน้องเนี่ยช่วยให้ได้ขึ้นมานั่นเองท่านผู้ชมโอเคส่วนเกาะที่3เนี่ยมันไม่ใช่เกาะสิมันเป็นในส่วนของกลางทะเลนะฮะคือให้เราเนี่ยตกไปเลยกลางทะเลท่านผู้ชม เราก็จะได้ในส่วนของรองเท้ามันนั่นเองท่านผู้ชม เมื่อเราได้ 3 ชิ้นครบแล้วเนี่ยก็ให้กลับไปหาด็อกเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ เราเนี่ยก็จะได้รองเท้ามานั่นเองนะฮะ ส่วนไข่เนี่ยผมยังไม่แน่ใจท่านผู้ชม เดี๋ยวลองไปดูซิว่าไข่เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยวลองขอมาคุยดูซิ ไข่ครับ คนขายไข่ คือไข่นี้ก็เป็นขายเป็น Robux นะท่านผู้ชม 1 อันเนี่ยเท่ากับ 99 Robux ฮะ ส่วน 10 อันเนี่ยเท่ากับ 799 Robux นั่นเอง คือผมเอามาแค่อันเดียว <chuckles> เอาแค่อันเดียวพอนะ คือเพราะว่า Robux ของผมเนี่ยมันมีน้อย <chuckles> น้อยเกินไป เอาอันเดียวมาทดลองก่อนฮะ อันนี้ใช่ไหม คืออ๋อ เรามีโอกาสได้ skin โอ้โห 48% เป็นเงินฮะ 40% เนี่ยเป็นทุ่น 10% เนี่ยกล่อง skin เบ็ดใช่ไหม 1.5 0.5 oh my god ดวงอันนี้โหได้ไง <chuckles> ดูโห 99 Robux ผมแม่งเอ้ยอย่างเกลือสำหรับใครที่ไม่มี Robux นะฮะ เราเนี่ยสามารถหาไข่ได้นะท่านผู้ชม คือวิธีในการหาไข่เนี่ยให้เราเนี่ยไปตกเจ้าวาฬท่านผู้ชม วาฬโมบี้ วาฬออก้า หรือแม้กระทั่งวาฬสีฟ้าท่านผู้ชม คือมันมีโอกาส drop ไข่นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือคราเคนนั่นเอง มีโอกาส drop ไข่ให้เราเนี่ยเหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชม คือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองนะฮะ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีวาฬออก้าอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะเกิดนะ ผมลองไปดูซิว่ามีโอกาสจะได้เจ้าวาฬออก้าหรือเปล่า เหมือนว่าต้องขับเรือมาแถวนี้หรือเปล่า วาฬออก้าใช่ไหม อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมเหมือนว่าวาฬออก้าเนี่ยมันจะเกิดอยู่นะฮะ เราเนี่ยลองมาตกดูซิว่าเราเนี่ยจะได้หรือเปล่า ไม่มีคนตกเหรอ <laughs> ไม่มีคนตกเลย โอเคโอเค ลองดูตอนนี้มีออโรราอยู่ด้วยฮะ คือผมจะต้องเอาเจ้าวาฬออก้ามาให้ได้ ก็คือร้านค้าเนี่ยขึ้นบ่อยมากเลยนะ คือตัวแรกฮะ ตัวแรกนี่ยังไม่ได้เลยนะ คือวาฬออก้าจงออกมาให้ผมเถอะขอร้อง ผมอยากรู้ว่าผมเนี่ยจะได้ไข่หรือเปล่าจากเจ้าวาฬออก้าเนี่ย และตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะได้ในส่วนของเจ้าวาฬออก้าแล้วท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวแรกนะ มาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ไข่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมี5ตัว ไม่มีคนมาตกแย่งกับ <chuckles> ไม่มีคนมาตกแย่งกับผมเลย โอ้โห ลบ 80% คือตกยากอยู่เหมือนกันนะ ตัวแรกอะ จงขึ้นมาเจ้าวาฬออก้า คือเอาไข่มาให้ด้วยนะ ขอไข่ด้วยได้ไหม จะเอามาลองเปิดดูว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของ 0.5% หรือเปล่า อย่าดิ้นสิเจ้าวาฬออก้าขอร้องนะ <chuckles> ขอร้องล่ะ อย่าดิ้นได้ไหม คืออีกนิดเดียวฮะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เราก็จะได้ในส่วนของเจ้าวาฬออก้ามาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะให้ไข่กับเราหรือเปล่าท่านผู้ชม คือขอไข่หน่อยฮะ ผมต้องการไข่ ไข่เจ้าวาฬออก้า เอามา <chuckles> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค ผมได้ไข่ไหมอะ AGG มีไหม คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูซิ ดูซิว่ามีไข่ไหม ไม่มีท่านผู้ชม คือมันน่าจะยากมากเลยนะในการลุ้น drop อะ คือนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าโอกาสเนี่ยมันเท่าไหร่ในการจะได้ไข่ท่านผู้ชม เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าออก้าเนี่ยมันจะถึงจุดหมายของมันแล้วท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยจะตกได้ตัวที่2หรือเปล่านะ คือได้แค่ตัวเดียว <laughs> คือตกมานานมากได้แค่ตัวเดียวเองอะ ตัวที่2เนี่ยยังไม่ขึ้นมาเลยฮะ คือไม่น่าจะทันนะคิดว่า ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะถึงจุดมันพอดีท่านผู้ชม นี่ไง มันน่าจะถึงจุดพอดีไหมตกอีกทีได้ปะอีกทีอีกที โอ้โห ไม่ทันละ <laughs> คือไม่ได้ท่านผู้ชมได้แค่ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ไข่ด้วยท่านผู้ชม คือไข่เนี่ยมันต้องลุ้นดวง drop อะ คือก็ขึ้นอยู่กับโชคของคนดูเลยนะฮะ <laughs> ว่าใครดวงดีก็ได้ไข่ไปนั่นเองท่านผู้ชม ไหนมาดูซิว่าวาฬออก้าที่เราเนี่ยตกได้เมื่อกี้นี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชม คือผมเพิ่งตกได้วาฬออก้าเลยนะ ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยให้ไอ้ตัวนั้นกินไปแล้ว <laughs> ให้ไอ้ตัวอะไรนะ Angel Fish เนี่ยกินไปแล้วท่านผู้ชม ดูราคาสิ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 11,394 บาทท่านผู้ชม คือแพงอยู่นะ วาฬออก้าตัวนี้ตัวก่อนเนี่ยโดนกินไปแล้วฮะ ให้เจ้าตัว Angel Fish เนี่ยกินไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมสามารถถ้ารีนะ ถ้ารีตอนนี้ออก้าของผมรีเป็นที่เรียบร้อย รีไม่ได้อะไรดีๆเลย <laughs> คือรีไปไม่ได้อะไรดีๆเลยฮะ น้ำหนักลดด้วย โอ้โห ลดลงเรื่อยๆ โอเค โอเค รีอีกทีนึง เอ้ย น้ำหนักเพิ่มมาเป็น 1,400 ฮะ โอ้ 1,400 นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่แบบใหญ่แบบ <laughs> พอๆกับเนสซี่ได้เลยมั้งเนี่ย ไหนดูเนสซี่สิ ไหนมาลองเทียบกับเนสซี่ดูว่าตัวไหนมันจะใหญ่กว่ากันท่านผู้ชมของผมเนี่ยเป็นออก้าใช่ไหม แล้วลองดูเนสซี่ฮะ อ๋อ เนสซี่ใหญ่กว่าอยู่ดีฮะ เนสซี่เนี่ยยังดูแบบว่าตัวใหญ่กว่ามากเลยท่านผู้ชม สำหรับออก้านี่ก็ปกตินะ <laughs> ยังดูแบบว่าตัวเล็กกว่าหน่อยนะฮะ สำหรับเนสซี่เนี่ยเหมือนว่าคอมันจะยาวขึ้นนะ ตัวมันเหมือนแบบจะพอๆกันนิดนึงนั่นเองท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ